สวยมาก แล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้เลย สวยมากตัวเอง สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับวันเสาร์นะคะ กับช่วงใหม่ค่ะ นั่นก็คือการทำสไลม์ makeover นั่นเองนะคะ เหมือนจะเป็น before after ค่ะ โดยการที่เราจะการที่เราจะเอาสไลม์เหลวๆค่ะ มาทำใหม่เปลี่ยนสีใหม่กับสไลม์ที่มันสวยๆ มีทั้งหมดสองแบบ แล้วเราก็จะมาแบบว่าสุ่มด้วย สุ่มว่า before after เขาจะเป็นยังไง ตอนแรกเขาเป็นสีนี้เหลวๆ พอเขาทำออกมา แล้วเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นช่วงใหม่เลยนะ เราจะทำทุกวันเสาร์นะคะ เราจะออกช่วงเช้าหรือช่วงเย็นสลับกันไปเนาะ ก็ขอบคุณน้องตาลมากๆนะคะ ที่แนะนำช่วงนี้เข้ามาค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าคลิปแรก อี พี แรกของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามไปดูกันเลย ทาดา นี่นะคะ ของตกแต่งเราก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้นะ เราดูเลย สไลม์ของเราเป็นสไลม์สีเหลืองมุกค่ะ เราลองจับขึ้นมาดู เขาค่อนข้างที่จะนี่ค่ะ เป็นเหลวๆ น้ำๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหม สวยไหม ก็สวยนะ Papapha คิดว่าก็สวย แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเหลวค่ะ เหลวมากๆนะ อันนี้ทิ้งไว้นานแล้วนะคะ ดูสิ มันก็จะไม่ค่อยจับตัวเป็นก้อนเท่าไหร่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเนาะว่าเราจะเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะ เป็น before นะคะ นี่ เป็นเหลวประมาณเบอร์นี้เลยเห็นปะจะมาทำให้เขาจับตัวเป็นก้อนโดยการใส่บอแลกลงไปก่อนค่ะ และเราจะใช้แอปที่น้องน้ำตาลแนะนำมานะคะ นั่นคือการเปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นเนาะ เป็นอะไรนะ วงล้อเสี่ยงช่วง <laughs> วงล้อเสี่ยงโชคนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นก่อนเลยนะคะ เราลองเสี่ยงดูว่าวันนี้เราจะได้กลิ่นอะไรค่ะ ดูเลยเปลี่ยนกลิ่นนะคะ นี่ โอ้กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ นี่สตรอเบอรี่นะคะ นี่ อุ้ยขอให้ได้สีแดงนะคะ เราใส่ทั้งหมดสามหยดค่ะ ให้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ให้หอมมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่อุ้ยหอม ตอนนี้เราได้รสเปรี้ยวๆเข้ามาแล้วค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไหมคะทุกคน เรามาดูเลยว่าจะได้สีเดิมหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้สีใหม่ๆค่ะ นี่ ดูเลย ได้สีอะไร พิงค์ เย้ ได้สีชมพูนะคะ ดีใจมากเลยค่ะดีก็จะใส่สีชมพูลงไปห้าหยดเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เปลี่ยนสีค่ะ นี่ โอ้ เหลืองกับชมพูปนกันเป็นชมพูหรือเปล่า นี่ค่ะ โอ้ ส้มเลยค่ะทุกคนดูสิ เนาะ เหมือนสีส้มเลยค่ะ เราต้องทำให้เขาเป็นสีชมพูให้ได้ค่ะ นี่ยืดมากเลยค่ะ เห็นปะท็อปปิ้งสุดท้ายนะคะ ที่เราจะใส่จะเป็นพวกเอ่อผงมุกผงทองอะไรอย่างนี้ค่ะ เราจะดูว่าจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเนาะเราก็จะมาเลือกกันเลยไม่คะน้องๆ เราจะได้อะไรเลือกเลย อุ้ยเปื้อน ทาดาได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น glitter โอ้ได้เป็น glitter เห็นปะนี่เป็น glitter สีขาวค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูโอ้ เป็นมุ้งมิ้งมากๆเลยค่ะ สวยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาโรย glitter กันค่ะ ลงไปเลยนะ โอ้ glitter สีขาวค่ะ สวยมากเลยค่ะ เห็นปะ หมดเลย หมดแก้ว glitter แบบนี้นะอ๋อ นี่เป็นมาวิงมาวับค่ะ สวยไหมโอ้สวยกว่าเมื่อกี้เยอะเลยอะดูดิ โอ้ เวอร์วังสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้เราได้เป็นสีชมพู อมแดง อมส้มนะ <laughs> มันจะไม่ชมพูแล้วค่ะ มันจะออกเป็นแดงๆ ส้มๆ เป็นแดงๆ ส้มๆ ค่ะ ดูดิ จิ้มฟินมากเลย และอันสุดท้ายนะคะ เราจะมาดูว่า yes หรือ no ค่ะ นั่นก็คือเราต้องการที่จะใส่ท็อปปิ้งด้านบน เป็นตัวประดับอีกทีหรือเปล่าค่ะ ใส่หรือไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรนะเรามาเลือกกันเลยว่าจะมีท็อปปิ้ง <laughs> ท็อปปิ้งด้านบนหรือเปล่า เมีหรือไม่มี yes นั่นก็คือมีนั่นเองจัดไป นี่ท็อปปิ้งของเราวันนี้ก็จะเป็นแตงโมผสมสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ โอ้ ดูสิคะทุกคนสวยไหมสวยกว่าตอนที่มาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะขึ้น before after ให้ดูนะ เราจะขึ้นให้ดูว่าตอนที่มาเนี่ยคือมันเป็นเหลืองๆแบบนั้นเนาะตอนนี้คือเนื้อยืดมากดูดิ โอ้ ถ้ายังไงเรามาเล่นกันเลยค่ะ นี่เอาทำหกเลยสลามหกมาเลย ดู โอ้ จิ้มฟินมากค่ะ ค่อยไหลมา เป็นไงคะน้องๆชอบกันหรือเปล่าเห็นปะสวยไหม เราจะมาทุกวันเสาร์นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ดีค่ะ ต่อต่อไปจะเป็นสีอะไรและจะได้ท็อปปิ้งอะไรนะ เพราะว่าท็อปปิ้งเรามีเยอะมากค่ะจะพูดเลย แบบเวอร์วังสุดๆเลย เดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกอันนึงนะคะ นั่นก็คือเป็นสลามที่แข็งแล้วนะคะ เป็นสลามที่แข็งเมื่อกี้สลามที่เหลวใช่ไหมอันนี้จะเป็นสลามที่แข็งดูซิว่าเราจะทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะไปเราไปดูอีกอันนึงค่ะทาดานี่เป็นสลามอีกอันนึงนะคะ เป็นสีชมพูซึ่งสวยแล้วดูแข็ง <gasps> แข็งมากเออพี่พายังไม่สามารถแก้สลามแข็งได้นะ เมืองนอกเขาจะมีน้ำยาอะไรไม่รู้ที่จะทำให้สลามแข็งอ่ะ มันค่อยๆอ่อนนิ่มลงค่ะ แต่ Papapha ก็ยังอยากจะเอามาทำอยู่ดีนึกออกไหม อันนี้เขาว่าค่อนข้างที่จะมีท็อปปิ้งอะไรอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันแข็งมากเลยเห็นปะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็จะมาใส่ท็อปปิ้งต่างๆ ให้ดูว่ามันจะสามารถที่จะเปลี่ยนไปจากนี้ได้หรือเปล่า อันนี้คือ อ่า อันนี้คือ before นะคะ อันนี้คือ after นะคะ ดูสิ แข็งเบอร์นี้เลย ไป ถ้ายังไงเราไปสุ่มเลือกกันเลย ควรจะเป็นสีอื่นบ้างสิ แต่กระจอกอยากได้สีชมพูนี่แหละ ไหนดูสิอ่าโอเค สี red ค่ะ สีแดง ประมาณห้าหยด อันนี้เราไม่ต้องทำให้เขาแข็งเลยนะ เขาแข็งอยู่แล้วด้วยหรอปะ ระวังมือด้วยนะคะ ค่อยๆขยับค่ะ ว้าย <laughs> มันแข็งมาก เจอจอหักเลยอย่างนี้ดู ไม่จริง โตใจหมดเลย เจ๊พาโตใจหมดเลย นี่ค่ะ ยืดเห็นไหม เป็นสีแดงค่ะ ยืด ต้องเปลี่ยนให้เป็นสีแดงให้ได้ มาดูว่าเราจะได้กลิ่นอะไรกันค่ะ อ่ะ วางไว้ก่อน มันจะเป็นคล้ายๆทูโทนเลยนะวันนี้เนาะ กลิ่นกันค่ะ ตึ๊ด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  ได้กลิ่นอะไรเอ่ย ลุ้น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  กลิ่น พีช มีสีแดงกลิ่นพีช นี่คือที่สุดของแจ้แล้ว นี่ค่ะกลิ่นพีชเนาะสามหยดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง นี่ โอ้ เราเปลี่ยนเป็นกลิ่นพีชแล้ว จะหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูดิ โหยแดงอะ แดงสวยมากเลยอะ น้องๆรู้ไหมคะว่าจะมีน้ำยาอะไรทำให้เขาเหลวลงค่ะ เพราะพาไม่รู้เลยอะว่าจะทำให้กาวเหลวลงยังไงอะ ถ้ามีใครรู้แนะนำนะว่าในไทยมีขายหรือเปล่า พี่พาเห็นเขาขายแบบเป็นแบรนด์เขาเองอะ Papapha ไม่มียังไม่มีนะ ทำให้มันอ่อนลงอะ จริงๆเราอยากทำให้เขาเหลวลงเห็นปะ แต่เราไม่มีไง โอ้ โอ้ยแน่นมากค่ะดู และสุดท้ายและท้ายสุดนะเราจะมาใส่ท็อปปิ้งอะไรกัน เรามาดูเลยว่าจะโรยท็อปปิ้งอะไรค่ะวันนี้ สตาร์ทวิ่งแล้วท็อปปิ้งอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้โห ผงทอง Go Power นะคะผมจะดูสิว่าจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงดู โอ้โหทองเหมือนเล็บเจ๊เลยค่ะ โอ้โอใส่เข้าไปค่ะ เยอะไปไหมเนี่ย ใส่เข้าไปไม่ต้องกลัว โอ้เราต้องการให้เขาเปลี่ยนจากสีแดงมันจะกลายเป็นสีทองนะ หรือเปล่า โอ้กระจาย ทองทองแดงแดงแล้วค่ะ ต้อนรับปีหมูเลยนะจ๊ะ โอ้สลามต้อนรับปีหมูค่ะพี่พา ต้อนรับตรุษจีนที่จะมาถึงนี้ด้วยค่ะ สุดยอดไปเลย ดูมันอยู่ด้านในอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะ ดูดิ มันเป็นทองฝังเข้าไปค่ะ ที่เราขุดมาจากเทือกเขานะคะ <laughs> เอเวอเรสต์ค่ะ เป็นทองแบบนั้นเลย โอ้โห อะไรจะเวอร์วังอลังการขนาดนั้นค่ะจิผาสุดยอดไปเลยค่ะ นี่ นี่ เรามาเริ่มกันเลยค่ะว่า ใส่หรือไม่ใส่ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ดูสิ ไม่ใส่ เย่ใส่ก็อยากใส่นะ <laughs> จริงๆแล้ว ไม่อยากไม่ใส่เลยค่ะ อยากใส่เนาะ นี่ค่ะ before after ดูตอนนี้นะ ได้เป็นสีทองกลิ่นพีชค่ะ ดู เป็นสีแดงเหลือบทองนะคะ ดูสิคะ แล้วก็เป็นกลิ่นพีชค่ะ เวอร์วังมาก ดู โอ้ ยืดอ่ะ อ่ะทำไมเหมือนมันนิ่มลงอ่ะ มันนิ่มลงได้ไงดูดิ อ่ะมันยืดมากกว่าเมื่อกี้ หรือว่ามันอยู่ที่จังหวะการดึงของเราเนาะ ดึงยืดมากเลยเห็นปะโอ้ เราลองทำเป็นตัวนี้มันก็จะต้องทำได้สวยกว่าปะดูดิ โอ้ ยืดนี้ เพราะว่ามันแข็งมากเห็นปะ มันก็จะยืดออกมาได้สวยกว่าหรือเปล่าที่เป็นดอกไม้นะ เดี๋ยวลองดู ดู โห สวยมาก แล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้เลย สวยมากตัวเอง สวยสุดๆ คือมันแข็งแล้วก็เป็นช่อขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้ามันเป็นมันไม่แข็งอ่ะ มันก็จะเหลว ค่อยๆเหลวลงไปค่ะ อันนี้มันโอเคเลยเห็นปะ อุ้ยสวยอะเงามากค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเราได้สองอันนะ สีแดงกับสีส้มค่ะวันนี้ โอ้โห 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 สุดยอด อันหนึ่งมันจะเหลว อันหนึ่งมันจะแข็ง เห็นปะ โอ้ สวยค่ะน้องๆ ดูดิ โอ้ มาวิ่งมาวับมากๆค่ะ เราจะใช้ทั้งสองอันรวมกันค่ะ มันก็จะสีใกล้เคียงกันไงรวมกันได้ ถ้ามันสีโดดกว่านี้ Papapha ก็จะไม่รวมเนาะ นี่ เป็นไงบ้างคะน้องๆ ชอบช่วงนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ Papapha ทำคลิปดีๆ อย่างนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ เอามาให้เล่นและให้ดูกันอีกเนาะ ถ้ายังไงนะคะ น้องๆคนไหนกด subscribe แล้วยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งนะคะ กดให้ Papapha ด้วยเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ